ผบกนหนึ่งลั่นไม่ปกป้องคนทำผิดนะครับทำองค์กรเสียหาย สั่งกู้ภาพลักษณ์เปลี่ยนพนักงานสอบสวนยกชุด โอ้โห ก็ต้องบอกว่าต้องอย่างนี้สิครับ อย่างน้อยก็ทำให้ประชาชนได้เห็นนิดนึงนะครับว่าพวกท่านนะครับไม่ได้นิ่งดูดายไม่ได้นิ่งเฉย ก็สั่งเปลี่ยนพนักงานสอบสวนยกชุด ก็ทำให้อย่างน้อย ก็ทำให้ประชาชนได้เชื่อมั่นกลับมานิดนึง ก็รอดูนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยนะครับ ผมบอกเลยประชาชนทุกคนยังเชื่อมั่นและยังศรัทธาเจ้าหน้าที่อยู่นะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ดีๆ มีอยู่เยอะแน่นอน แต่อย่างที่บอกว่าวันนี้ อย่าแค่พูดครับ ลงมือทำให้ประชาชนเห็นรับประกันได้ครับว่าประชาชนยังให้โอกาสพวกท่าน และประชาชนยังเชื่อมั่นการทำงานของพวกท่านทุกคนนะครับ พลตำรวจตรีอรรถพรวงศ์สิริปรีชาผบกนหนึ่งระบุจะไม่มีการปกป้องคนทำผิด ที่ทำให้องค์กรและประเทศชาติเสียหายอย่างเด็ดขาด ก่อนสั่งเปลี่ยนพนักงานสอบสวนทั้งหมดเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมที่บชน.พลตำรวจตรีอรรถพรวงศ์สิริปรีชาผบกนหนึ่งเปิดเผยความคืบหน้ากรณีดาราสาวไต้หวันถูกตำรวจสน.ห้วยขวางเรียกรับเงินจำนวน สองหมื่นเจ็ดพัน บาท หลังนั่งรถยนต์โดยสารสาธารณะกับเพื่อนเพื่อเดินทางกลับโรงแรมที่พัก หน้าสถานทูตจีนประจำประเทศไทยถนนรัชดาภิเษกกรุงเทพมหานครก่อนเรียกตรวจค้นและพบว่ามีบุหรี่ไฟฟ้าไว้ในครอบครองนั้นโดยยืนยันขอให้ภาคสังคมมั่นใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าจะไม่มีการปกป้องคนทำความผิดซึ่งทำลายภาพลักษณ์ของประเทศและทำลายบรรยากาศในการท่องเที่ยวรวมถึงยังทำให้องค์กรและประชาชนและประเทศชาติเสียหายอย่างเด็ดขาดและเพื่อให้สังคมสบายใจซึ่งในวันนี้ทางคณะกรรมการและพนักงานสอบสวนในคดีนี้ได้เปลี่ยนพนักงานสอบสวนทั้งหมดเป็นพนักงานสอบสวนที่น่าเชื่อถือและไม่มีความเกี่ยวข้องกับสน.ห้วยขวางมาทำคดีนี้ผบชนหนึ่งนะครับสั่งย้ายขาดนะครับตำรวจสน.ห้วยขวางเนี่ย ไม่ดำเนินคดีอันหยูชิงพกบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าแน่นอนครับเมื่อท่าทีของเจ้าหน้าที่ตำรวจออกมาให้ประชาชนได้เห็นอย่างชัดเจนว่าวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะไม่ปกป้องคนกระทำความผิดและจะสืบหาเรื่องจริงทั้งหมดก็ทำให้ประชาชนเชื่อมั่นนะครับ เจ้าหน้าที่ได้ส่วนหนึ่งนะครับได้ส่วนหนึ่งแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าประชาชนก็ยังจับตาดูเรื่องนี้และก็ยังติดตามเรื่องนี้ก็ขอให้เรื่องนี้นะครับความจริงปรากฏจริงๆว่าสุดท้ายแล้วนะครับเจ้าหน้าที่นะครับทำการรีดไถจริงหรือเปล่าถ้าไม่ได้รีดไถจริงก็ต้องเอาความจริงมาให้ปรากฏแต่ถ้ารีดไถจริงก็ต้องดำเนินคดีและเอาผิดทั้งคดีอาญาและที่สำคัญก็คือว่าประชาชนอยากเห็นว่าถ้าเจ้าหน้าที่กระทำความผิดต้องโดนไล่ออกจากราชการไม่ใช่แค่ย้ายอย่างที่เป็นมาประชาชนจับตามองเรื่องนี้อยู่อย่างต่อเนื่องมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ